ครับ 16 กรัมนะตัวนี้ 16 กรัม ไม่รู้ขาวหรือชะโดนะครับ ปลาขาววะ น่าจะเป็นขาวครับ น่าจะเป็นปลาขาวนะครับตัวนี้ ปลาขาวครับ ยังไม่ขึ้นนะครับ นี่ครับตัวปลา ปลาขาวครับแรงดีครับ 16 กรัม ไม่ขึ้นครับ เต็มปากครับ เต็มปากครับ โอ้โห ตัวนี้ตัวสวยครับ 16 กรัมเต็มปากครับผม นี่ครับตัวปลาไซส์2 โลครับ